ใครมา ผู้ใดมาเนาะไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไป ไปอยากไปดูไปดูสิใครมา ใครมาเคาะบ้านเรา ใครมาเคาะผู้ใดมาเคาะบ้าน ผู้ใดมาเคาะบ้าน ออกไว้ปะ ฝั่งนี้ไหม แอม แอม ผู้ใดมาไปมา ผู้ใดมาเบิ่งสิใครมาใครมา
ยัง
ไปไปไปผู้ใดมาผู้ใดมาโอ้ตายละ
อยู่เหรอนึกว่าไม่อยู่นึกว่าไปโชว์ตัวนึกว่าไปหาเงินค่าขนม
แขกมา แขกมาหาเห็นบ่ มืดเลย กล้องมืดรับแสงไม่ได้ฝั่งนี้
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ขี้อ่อนขนาด
ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ไป ในห้องขา
ยังมั้ย เป็นยังเยี่ยม เยี่ยมเป็นยัง เยี่ยมเป็นอะไรหืม แม่ไปช่วยเขายกไป เขาได้ยังมาฝาก
หมูฟักเยอะ
ไปเบิ่งเบิ่ง ไม่ได้ฝากมาฝาก
กินไหม
ฝากมาฝาก
กินไหมอ่ะน้องไม่กินฟัก
อืมฝากมาฝาก อืม นี่อย่างคือวุ่นวายแต่บ้านฮะ วุ่นวายแต่ปะ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ หืม เป็นหยัง ไปแล้ว เมื่อพี่น้องเด้อ เออพี่น้องมันสิมาบ่ เดี๋ยวเรามาจอบเบิ่งมัน เดี๋ยวมันก็ลบมา มัน มันสิลบมาคือมันเสียไปใส่บาด แต่ปกติมันสิแดนมาสองนี่ เดี๋ยวเห็นมันเห็นเห็นแยมบ่ เด้อพี่น้องเด้อ คือเห็นมาแล้ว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 
มีไก่มีหอม
มาแล้ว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  มาแววมาแววบ่ ที่มาประมาณเบิ่งว่ามีหยังกินบ่ ว้าว นางฟ้าละบาดนี้ โชว์โชว์ โชว์นี่เบิ่ง
ของใครของคนแต่เนี่ยไม่ของหมา
โชว์โชว์นี่เบิ่งโชว์ไอ้จับมือเบิ่ง
นั่งลง
เบิ่งโชว์โชว์พี่น้องเบิ่งโชว์พี่น้องเบิ่ง
นั่งลงเดี๋ยวนี้เลยขอมือก่อน
เดี๋ยวเก่งแต่วะเก่งแต่ว่าโอ้หมู่บ้านบ่ฮู้ซ่าเลย
ขอมือ ขอมืออ๋อพอแล้วทุกคนสองโลก่อน
เอาเก่งเลยสุดยอดแต่ว่า
ไม่ร้อน
ไปเข้าไปกันในบ้านไป แย้ม <laughs> เฮ็ดหยัง สวัสดีครับ สวัสดีหน่อยเร็ว ว้าว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันฮ้อนแฮง อากาศบ้านเฮาฮ้อนคัก นี่กำลังสิเฮ็ดกับข้าวแลงครับ มื้อนี้กับข้าวแลงเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งกับข้าวแลงเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกิน ไปยามปะไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกินปะ มาเร็วๆๆ เฮ็ดหยังกิน มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกิน โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อสิได้ปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลากับปิ้งกบ ปิ้งปลากับปิ้งกบเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าสิตำ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาบ้านเฮานี่ล่ะเนาะอาหาร อาหารบ้านๆ อาหารบ้านนอกเฮา อากาศร้อนคัก ย้ำย้ำย้ำไปครับบ่ย่างเลยครับมื้อนี้ ไปบ่ได้เลยร้อนแฮงอากาศ โอ้ อยู่หน้าพัดลมเลยเนาะแยมเนาะ ออกไปหาเล่นบ่แยม อยู่ไหนหึ เอาไปไหน ทักทายทักทายพี่น้องให้เร็ว มาทักทายพี่น้องทางบ้านให้เร็ว พากันได้หยังกินแลงเนาะว่าซั่น ทางนี้ได้ ปิ้งปลาปิ้งกบแล้วก็เพิ่นสิตำบักหุ่งครับ นี่แหละครับชีวิตอ่า บ้านๆชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะ ค่ำมาก็ ค่ำมาก็หาแนวกินแลงเช้าก็ออกไปออกไปหาเฮ็ดงาน นี่แหละครับก็เอิ้นชีวิตคน หาเช้ากินค่ำ ก็สิอ่าประมาณนี้ เช้าก็พากันแยกย้ายออกไปหา ไปหาทำงงทำงานกันแล้วก็แลงก็ ก็มีหยังก็มาเฮ็ดสู่กันกินเนาะ มื้อนี้พ่อเพิ่นได้อ่าปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งกบแล้วเพิ่นสิตำบักหุ่งบ่เห็นว่าซั่น นี่แหละครับ จะเพิ่นย่ำไปใส่ดอกบักฮุงเนาะ มากับบ่ลุกบ่ย่อไป ออกไปข้างนอกบ่ไป ไปบ่ มันจังได จอบเบิ่งหยังผู้ใดมา หึผู้ใด ทักทายเบิ่งผู้ใดมา ไปไส ไปเบิ่งเบิ่ง เพิ่นพากันเฮ็ดหยังทางบ้าน ไปย่าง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  มา มาเยี่ยมเยี่ยมมา เยี่ยมเยี่ยมมา ฮ้อน ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยหมาก็ยังบ่อยากออกจากบ้าน มันฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฟังแต่เสียงหายใจ ก็บ่แห้งล่ะ แต่ว่าข้างนอกก็เย็นอยู่เด้ครับพี่น้อง ข้างนอกก็เย็นอยู่นอกหน้าบ้าน นี่ก็อ่าแม่น้ำสงครามเนาะขนาดแม่น้ำสงครามมันยังแห้ง อู้นเรืออยู่ข้างล่างมันครับ นี่นะครับ อืม อ่ะเยี่ยม ทักทายพี่น้องเพิ่นแหน่ ไปแล้วครับเด้อมันร้อนแฮงอากาศ มื้อนี้เดี๋ยวไอ้มื้อใหม่ผมมาถ่ายคลิป บรรยากาศบ้านบ้านๆให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ